ครั้งแรกนะครับในการทริป Vang vieng นะครับ ล่องเรือวันนี้นะครับ ทีมงานวัยรุ่นซอกกราวนะครับผมที่ มีบ้าวซุกนะครับแล้วก็บ่าวพิษไทยบ้านนะครับผม สวัสดีครับ นี่ วันนี้บ่าวฝ้ายพระอาทิตย์นะครับผม ล่องเรือกัน เดี๋ยวเจอกันที่แม่น้ำนะทุกคน เจอกันนะครับ ในการทริปล่องเรือ Vang vieng ครั้งแรกนะครับผม บรรยากาศตัวเมืองวังเวียงนะครับ ข้างทาง เป็นช่วงสงกรานต์ลาวนะครับ ร้านอาหารเยอะมากนะครับคนต่างประเทศเยอะมากมาเที่ยว ส่วนมากก็จะเป็นคนนครหลวงที่มาเที่ยว Vang vieng ดูครับบรรยากาศ กำลัง นั่งโดยสาร ไปที่แม่น้ำ
วังเวียง
วิวเขาอะ บรรยากาศ
เป็นดารา เขาจะเป็นดาราให้
บรรยากาศสองข้างทางสำหรับตัวเมือง Vang vieng นะครับคน ครั้งแรกในการมาถ่ายคลิป Vang vieng สำหรับช่องบ่าวฝ้าย มารออีกแล้วช่วงสงกรานต์นะครับผม จะมี นักทัวร์นะที่มาไกด์ทัวร์นะสองท่าน แล้วก็โชเฟอร์รถ คนหนึ่งนะครับ ดูครับ วัยรุ่นวังเวียงนะครับเล่นน้ำกันอยู่ บรรยากาศ อากาศก็ค่อนข้างร้อนนิดหน่อยนะครับวันนี้ เลยครับ บาร์บี้ไทยบ้านตรงนี้ เอ๊ะไทยบ้าน เต็มตัวร้อนนะ เราสุกเราโอ้ยทรงผมเนี่ยโอ้ว่าธรรมดานะ
บอกแค่ไปตั้งซื้อไปเยอะ
What's up วัยรุ่นเมกาสบายดีพบกับช่อง BAOFAI Channel วันนี้มาเที่ยวทริป Vang vieng เด้อ โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับที่ Vang vieng โอเค จะลงร่องเรือเนี่ยนะครับผมนี่บรรยากาศนะครับเมือง Vang vieng นะฮะ
จับประมาณนี้แม่จับไม้พายแม่น
เออประมาณเออ
ไม้พายให้มันจุ่มลงประมาณ
เบื้องนั้นเบื้องนั้นเออไปเบื้องนั้น
แบบเอา
เออไปเบื้องนั้นเออ นะครับ ครั้งแรกนะครับเมือง Vang vieng นะครับทุกคนบรรยากาศ ล่องเรือกันนะครับ ลงแก้งล่องเรือนะครับเมือง Vang vieng
โอ้
ดูครับบรรยากาศ
อ้าวไม่ยังจ้า
เออนั่นแหละ
จับแบบนั้นแม่จับแบบนี้เลยจ้าจับแบบนี้ลูก
เออ
จับแบบนี้เออนี่นี่นี่
ครั้งแรกนะมี บาวิดก็ต้องถ่ายคลิปเหมือนกันนะฮะบาวิดนะเออโอ้โหเด็กน้อยเด็กน้อยมุดน้ำอืม
เร็ว
เออมึงนั้นเออนั่นแหละ
วันนี้ล่องเรือกับ BAOFAI นะฮะ
<laughs> ดูครับบาวิดโอ้มีคน นี่เจนะฮะเจพายเรือให้นะวันนี้
ครั้งแรกในชีวิตแล้วนี่เด้อ
เออ <laughs> ครั้งแรกในชีวิตนะฮะเอาเอายึดตามกันนะวันนี้เอาเอา ว่าระวังตามก้อนหินเด้อ เอาไปตรงนี้ เออไปตรงนี้เออ ได้แล้วเออให้มันออกทางกลางฮะอืมนี่เออ มะพร้าวแห้งร้ายให้มันค่อยไปเออ ตามคนเอออยู่คนนี้เออไปเออ โอเคเลยกลับมาเออ นะครับครั้งแรกนะฮะ
ครั้งแรกในชีวิตเด้อเฮ้ยซูเปอร์ทางนั้นจะไปไวไหม
สวยงามมากนะครับ
ไปซาซาเด้อ
เล่นน้ำกันนะฮะ <laughs> มีสองสามลำทางหน้าเราเลยนะครับไปก่อนเลยนะครับผม
เย้
โอ้บาวิทนะฮะนี่บาวิท เดี๋ยวบาฝ้ายเอาคลิปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวจะหน่อยแข่งกันนะฮะ ดูครับบรรยากาศ สนุกสนานกันนะครับผม มาเดี๋ยวจะนำไปนะครับผม โย่ ครับโซ่บรรยากาศดูครับ
ข่อยจับโทรศัพท์บ่ได้เลย
อ่ะเดี๋ยวจับเดี๋ยวเดี๋ยว บรรยากาศล่องเรือนะครับแคมน้ำซองนะครับผม นี่ โอ้โห เยอะมากนะครับผม เยอะมากนะครับคนล่องเรือน้ำซองนะครับผม มามาบรรยากาศกันนะครับนี่ สงกรานต์นะครับสงกรานต์โฮโฮนี่ <laughs> ดูทางหน้านะครับ ไปกันใหญ่นะทางหน้า Hey hello Happy New Year ล่ะ hello อันนี้ว่าซับเข้าทงอยู่นะ โอ้โห ลองน้ำซองนะครับล่องเรือเล่นกันนะฮะทุกคน ไปบนเลยเรือ แต่ยังลงมาเด้อไปพุ่นเลย ม่วนบอ โอ้มีกระตูเพื่อนอยู่นี่เด้อ โอ้มีพลานเฮนทางหน้านะ มีพลานเฮนทางหน้าเด้อ ถ้าหัวจะคุณบอก นี่บรรยากาศ นั่งชมเรือชิวๆกันนะ ลองน้ำซองนะครับผมของเมืองวังเวียงนะฮะ บรรยากาศ ล่องเรือนะครับผมของน้ำซอง โอ้โหบงพลานหินกันนะ พลานหินเยอะมากน้ำก็ใสนะครับน้ำใสเจื้อเลยนะครับผม โอ้โห Happy New Year ลาวโอ้ ว้าว drink เบียร์นะฮะโอ้เบียร์ลาวนะฮะว้าว บรรยากาศนะครับลองน้ำซองนะฮะโอ้โหโอ้โหสนุกสนานกันมากเลย นี่ โย่ ว้าว โอ้โหดูครับแขนน้ำซอง ฟังฟัง น้ำซอง ดูครับบัตรชิวๆนะครับลองเรือกันนะฮะ <laughs> ชิวๆกันนะครับลองเรือกันนะ โอ้โหคนทางโน้นก็กำลังแข่งกันนะคน ว้าว ดูทางนั้นนะฮะนี่ทางนั้น โอ้โห บรรยากาศล่องเรือนะครับ ไปนู่นเลยเรือมา พอต้นไม้เราจะลงมา ยู ว้าว ดูครับบรรยากาศล่องเรือนะครับผม ล่องน้ำสอง ชิวๆกันนะทุกคน อ่า
ไม่มีคู่
โอ้
มันมันไปบ่ได้
พอน้ำแห้งน้ำแห้ง <laughs> ไปตั้งแต่
น้ำมันแรง
น้ำมันแรง
Help me help me
โย่น้ำมันแรงนะ ฮะโอเคโอเค
เราอยากบุญ